อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ไม่รู้ครับ
อันนี้อ่ะ
ไม่รู้ครับพี่เอานี่ดีกว่า ได้กินได้ ไป เป็นสื่อไปน้ำ
ไม่ไม่ทำเสร็จหมดยัง ยังเหลือ เหลือพวกนี้ครับ
นี่เห็นชื่อติด พี่ ไอ เกือบแล้ว ไป ไอ
เดี๋ยวไม่มีเวลาซ้อมนะ เราซ้อมจะหมดแล้วนะ
เบส แป๊บนึง เกือบหายป่ะ เอาไปเอา
กินนะคะ
ทานก็ให้มีสตินะครับ ทานให้มีสตินะ คิดอยู่เสมอว่า เวลาของเรามีน้อย เราก็ค่อยๆกินอยู่ คุยกันอยู่ เราก็จะไม่ได้ซ้อม เราจะไม่ได้ทำกิจกรรมที่เป็นสาระสำคัญของเรา
ใส่แบบไอ้นี่
ความกังวลทั้งหลายที่วางไว้ทิ้งไว้เมื่อคืนนี้
ไม่มีค่ะ
ตอนนี้ต้องเอากลับมาแล้วนะครับ
อ๋อแกะไม่ออก
ทุกขณะที่เราทานอาหารก็ขอให้นึกทบทวน สิ่งที่เราจะต้องทำ ให้สติอยู่กับการรับประทานอาหาร
กินไม่หมด
เสียงที่ได้ยินแว่วๆก็คือเสียงการเคี้ยวอาหารเท่านั้น
แมงปอของแมงปอยังไม่ได้เวฟเลยเตรียมไว้ให้มาแล้ว
ตัวเรา
ใครกินแล้วบ้าง พอเลย
เคี้ยวอาหารเราได้ยินเองแต่ไม่ต้องให้เพื่อนได้ยินนะ
กินไหม
คนว่างเปล่า คนเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งนั่งตรงไหนก็ได้ ปุ๊กเป็นไงปุ๊ก เป็นไงบ้างเป็นหัวหน้าทีมทีมทีมของปุ๊กก็แบบจะช้าที่สุดเลยอะ ในบรรดาผู้ชายนะ เรารู้ปะ รู้ไหมว่าทีมนี้ช้าสุด ช้ากว่าฝั่งนู้น ทำไมถึงช้า ปุ๊กกดดันปะ
ไม่ครับ แต่อย่างอย่างฟุกอะครับที่เขาช้าคือของเขาหายทุกวันเลยฮะแบบอย่างเมื่อวานอะทั้งถุงก็หายเขาเดินหาถุงแล้วก็
แล้ว
ชุดนอนเขาก็หายครับเมื่อวานตอนแรกเขาก็เลยต้องเดินวนหาครับครู
มันแล้วมันทำไมมันถึงหายอ่ะ
แต่แต่เขาบอกครูไม่ได้ครับเขาหาไม่เจอมันหายเองครับบางทีแบบ
หายครับ
อ๋อ
ใช่
มันหายไปจากไหนอ่ะ
ใช่ครับฟุกเอาวาง
ใครจะเอาไปซ่อน
บางทีแบบก็ไม่รู้ว่าแบบพี่แม่บ้าน
ไว้
เมื่อวาน
ฟุ
เขาเก็บ
ก็ไม่มีเสื้อผ้าใส่
กจำที่วางฟุก ฟุกเป็นคนค่อนข้างแบบจำจำดีอะครับแล้วฟุกก็เอาวางไว้ตรงไหนฟุกก็จะไปหาตรงนั้นก็ไม่อยู่
เราก็เดินหาครับแล้วก็ต้องรอคนอื่นอะใส่ให้หมด
เมื่อเช้าเมื่อคืนก็ไม่มีพอตื่นมามันก็มาอยู่ข้างตู้ปลา
มาอยู่ข้างตู้ป่ะ
ใช่
หายครับ
ครั้นั้นเพราะนั้นเราต่อไปนี้เราก็ต้อง ปัญหาอย่างเงี้ยนะคือว่าเราก็ต้อง เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้อย่างเป้เอเขาสะพายตลอด ป่ะเราก็ต้องต้องแบบเป็นไอ้บ้าหอบฟางไป นะต้องของเราต้องอยู่กับเรา เนี่ยดูดิ
เพราะไอ้ทำทำหายบ่อย
อย่าง
ต้องสะพายตลอด
อ่าต้องสะพายตลอด
ที่ลืมนะ
ใช่
แล้วแล้วเวลาเวลาเราเราจะเข้านอนเราจะอะไรเนี่ยเราต้องยัดเข้าไปในตู้ตู้เราเลย
กูก็หายทั้งวัน
ไปวางข้างนอกไม่ได้นี่ดูนี่ดูเนี่ยถ้าเป็น ถ้าเป็นที่อื่นเนี้ยเราจะทิ้งอย่างนี้ หรือว่าต้องแปรงฟันต้องมองกระจกด้วย
ฟุกว่ามันสะดวกกว่าครับถ้าเกิดแปรงข้างหน้าห้องน้ำเพราะว่ายังไงเพื่อนออกมาเขาก็มาเรียกอยู่แล้วว่าห้องน้ำว่างแล้วให้เข้าไป
ใช่ห้องว่างแล้วนะ
เออ
แต่ห้องมันน้อยอย่างเดียวตอนนี้คือสามห้องเองครับมันมันมีปัญหา
ก็ให้สัญญาณไปอยู่แล้ว
ใช้ได้สอง
เยอะ
อืม
ห้อง
น้ำไม่ไหลไหลไหล
สาม
แล้วใช่แล้ว
จะไม่ไหล
ก็แปลว่าต้องสี่สี่รอบใช่ไหม
ห้องเปิดพร้อมกัน ใช่
สามสี่สิบสอง
สี่สี่รอบ
แล้วแล้วแล้วถ้าเผื่อเปิดสามห้องพร้อมกันมันก็จะไหลไหล
ก็ได้สี่รอบ
ใช่ไหลช้ามากครับครูสระผมทีนี่แบบ
ช้า แล้วเราก็ต้องช้าครับเพราะน้ำมันช้า
อร่อยคืออะไร
อย่าง
ล้างตัวครับลำบากแต่ยังเว้นยังเว้นใช้อย่างคือคอนแทคเลนส์นะครับคือเว้นต้องล้างนานมากเพราะว่าเว้นเคยไปผ่าตามาแล้วแบบมันมันติดเชื้อฮะก็เลยแบบจะจะค่อนข้างแบบต้องล้างนานๆนะครับ
อืม ก็อันเนี้ยอีกอันหนึ่งคือตอนนี้เราอยู่บ้าน เราไม่จำเป็นต้องรอตลอดเวลา ครูถึงบอกเนี่ยเรา
ไม่ได้กระฉับกระเฉงครับครูเก้าร้อยกว่าเลนมันหนามากแล้วมันคือแบบยังแบบเต้นอย่างอะไรอย่างเงี้ยมันมัน
อืมมันมันไม่ไม่คล่องตัว
อืม
มันจะแบบเป็นอะไรที่แบบมันน่ารำคาญมากครับสำหรับตัวฮะ
ใช่มันมันหลุดเวลาเต้นนะครับ
ใช่ ก็เลยแบบตัดสินใจแบบเออไม่เอามาแล้วมันก็ใส่อย่างเงี้ยเพราะว่าก็คือตอนนี้ก็ยังโอเคอยู่ประมาณว่าแบบคือถอดใส่ถอดใส่แป๊บเดียวอะครับคือมันก็ไม่ได้ช้าอะไรมากมายครับเพราะว่าก่อนนอนก็แค่ถอดออกปุ๊บก็วางลงปุ๊บก็ปิดฝาหลับตาใหม่ครับ
มันจะระวังเรื่องความสะอาดนะความสะอาด
ครับ
ไม่รู้อะเราเรา หกคนต้องไปบริหารจัดการเรื่องนี้ให้เร็วกว่านี้ เนี่ยมันต้องนับทั้งหมด พอเริ่มนับทุกคนก็จะได้มีสติเพราะเราไม่มีนาฬิกาเราไม่มีอะไรดูเพราะว่าสติเรายังไม่อยู่กับเรื่องของความสำคัญของเวลา ต้องนับพร้อมกันนะไม่ใช่ว่าให้หัวหน้านับอย่างเดียวแล้ว
ครับ
มันต้องช่วยกันนับ
คราวนี้เอาอย่างนี้ไหมใครช้าเนี่ยเอาก่อนเลย
ถึงถ้าไม่งั้นเนี่ยมันจะเกิดได้ยังไงเคยใครเรียนรอดอมั้ง
ไม่เรียน
เรียนปะ เคยเรียนรอดอมีคนเดียวที่เรียนรอดอสองคนเรียนรอดอห้าขันแล้วทำไมเราอาบได้ จ้วงห้าขันนะ บางที่สามขันเอง ใช่ปะตอนเรียนเราเดา
อย่างนี้นะครับครูครับไออ่างอ่ะอ่างล้างหน้ามีสามห้องน้ำมีสามอ่ะคือมันอย่างอย่างอย่างเราเห็นมากๆคือถ้าสลับกันใช้คืออย่างมากตอนนั้นได้หกใช่ไหมฮะมันก็จะเกิดคนที่ว่างด้วยครับตอนนั้น
ก็เสีย
ใช่คือมันจะว่างอะอ่างมันใช้ได้แค่สามนะฮะ สามแล้วรู้สึกว่าจะไหล
ตอนเนี้ย
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ มันไม่ดังวะ
อันนี้ต้อง
อย่างเมื่อกี้ฝาก
พี่ถาม
มายืน standby
พี่ถาม
ไม่ได้เข้าคิวจริง
มันไม่ดัง
นึกออกปะมายืนรอยืนรอไม่ได้แบบเดินเข้าคิวเมื่อกี้เดี๋ยวฝากรับต้องแบบ
รอเพลงอยู่ครับ
อ้าว เดี๋ยวเราจะซ้อมเหมือนจริงนะคะนี่คือพื้นที่เวที
ที่เป็นแบรนด์กับนี่นะครับ
เป็นอะไรคะ
เป็นแบรนด์กับเอ่อพิธีกร
อ๋อโอเค sorry ค่ะเซตใหม่ โอ้ แคบมากเลยนะแบนแบนจริงไว้เพื่ออะไรเกล โอเคเราจำลองนะคะพื้นที่ด้านข้างเนี่ยไม่ไม่ไม่จริง
ไม่รู้ว่าจะเอาเก้าอี้ตั้งไหนครับ
บันไดบันได
ตรงไหน
บันไดตรงบันไดนี่คือบันไดอยู่ต่ออยู่ต่อ จริงๆนั่ง อยู่ต่ออยู่ต่อ จริงๆนั่งตรงบันได
อ๋อนั่งตรงบันได
จริงๆต้องใช่ถูกต้องอุ้ย อ๋อครับอ่า ถูกต้อง ต้นอยู่ฝั่งนี้ครับ
บันไดก้อนล่างนะเห็นไหมก้อนสี่เหลี่ยมจะเป็นเอ้ยคางหมูอ่าภาพจบครับ
โทษโทษโทษ
ภาพจบครับ
จบภาพเดิมฝั่งเดิมฝั่งเดิม
พี่ว่าถ้าเขาเริ่มหลังเขาน่าจะไปเริ่มเริ่มหน้าไปจบหลัง
เพราะว่า
ไม่เป็นไร
เดินมานี่ปั๊บตรงกลางเสร็จปุ๊บก็เดินไปตรงนั้นนะครับเดินไป
ใช่แล้วกลับมา
พี่เอาภาพจบอย่างเดียว
เอาภาพจบหลังจากนั้นแล้วถังแล้วจบมาจบชั้นบน
อันนี้จบ main stage นะข้างบนถอยไปอีกค่ะ อ่ะโอเค
คือ
ภาพไหนจบ
เรา
เราไปนี่ฮุกแยกสองฝั่งแล้วกลับมารวม
พี่พี่ไม่ได้ซ้อมในเนื้อไม่ได้ซ้อมในเนื้อเนื้อเพลงพี่ซ้อมแค่ภาพเริ่มแล้วภาพจบ
ภาพจบนี่
ภาพจบภาพจบถังจะจบยังไงลูกจะจะจะสวัสดีถอนสายบัวโบกมือหลังชนกันอมยิ้มเปิดมือ จับมือ อยู่ต่อได้ไหมนี่เหรอ
คืนนี้ฉันได้อยู่กับเธอครับ
อ่ะฮะ
คืนนี้อยู่กับเธอ
หันหน้าตรงไหมถ้างั้นอ่ะมันดูอั้นๆอ่ะหันหน้าตรงๆนะคะโอเค อ่าเอาไหม
ครับ
เอาไหม firm ยังกับเธอ โอเคไหม
ครับ
หรือจะไปยืนซ้อนหลังของชื่ออะไรต้นนะ แล้วจะเอออกมาเธอเอาไหม พี่อู๋ช่วย
นี่ไงเดี๋ยวอย่างนี้
อย่างนี้ไหมเอางี้ไหมเธอไหม เอาไหม เข้าใจป่ะอ่ะสมมติพี่อู๋เป็นถัง
ครับ
ถังดีไซน์นิดนึงมัวแต่หลับอ่ะถอยออกไปให้พี่อู๋จะได้ดูอันนี้คือเป็นต้นนะคะต้นยืน center พี่อู๋เป็นถัง
ครับ
ถังนี้ไหมเธอเอาไหม
ได้ครับ
อ่ะดีไซน์เอาเข้าใจบ้างมันมีได้หลายทางถ้าหนูจะเธอเธอก็เธอ หรือจะเธอเอาไหม
ไม่ครับ
อ่ะนั่นเลือกอ้าวมีหลายโอเค ได้ครับอ่ะการขาสบายๆเธอเลือกเลยหนึ่งสองขอท่าจบเธอ โอเคค่อนข้างภูมิใจตัวเองแล้วนะอีกทีหนึ่ง เรียนขาไม่เท่ากันใช่ไหมให้บิดๆเหรอ
กลับมาหน่อยไหมให้แคร์ center
position สำคัญนะ posture สำคัญสามสี่เธอ ต่อไปครับ ซานิเอ่อ
ผิดมาก
มากไหมค่ะ
เมื่อเช้าฟุกก็ไม่ได้กินฟุกกินแต่เกี๊ยวกุ้ง
นั่นแหละวันนี้ฟุกก็ต้องกินแต่เกี๊ยวกุ้งต่อไป
ชุดเต้นนี่คือใส่ตะกร้าเลยปะ
แฟนไว้ก่อนแฟนไว้ก่อน
ปิงนังนัง
ไปเร็วไปเร็ว
อร่อย เออพี่กินเยอะเส้นอร่อย นี่เคยกิน
ตอนแรกนึกว่าปลา
ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
มันก็เห็นชัดอยู่แล้ว
เอาวะเอาไว้หมดเลย
ไม่มันห่ออย่างนี้ไง
ไม่กินมะเขือเทศ
เราก็ไม่กินมะเขือเทศ
กินปะ กินก็ไม่กินมะเขือเทศ
เฮ้ยลิซ่าไม่กินข้าวเหรอ
จริงป่ะ
เอาไปให้
อ้าวเหรอ อ๋อเหรอ อ๋อมีมีเก้าอี้ด้วยเหรอ
นั่งตรงบันไดครับ
หน้ามีเสน่ห์ในตัวนี้
มองไปก็มีแต่ความโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวที่เหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่น
อยากอยู่ดูแลจะฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วัน
ใจของฉันบอกอยากอยู่กับเธอต่อ
แต่ฉันวิ่งวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้
อยากได้ยินคำว่ารัก แทนคำบอกลาไม่ฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ อยู่ต่อเลยดีไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้
อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
คืนนี้ฉันได้อยู่กับเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่ กับเธอ
เฮ้ยดี ชอบ ดีเลยทีนี้ มันไปได้เอง อย่าเพิ่งครูกำลังครูลุกขึ้นยืนเธออาจจะรู้สึกว่าครูลุกขึ้นยืนแล้วเธอต้องนั่น
ต้องโดนด่า
เออไม่จะบ้าไงวะ อะไรวะ มันดี เวลาเธอนั่งแล้วก็เธอลุกขึ้นยืนมันเห็นเราเห็นเสน่ห์ อืม เข้าท่าแล้วเวลาเสียงร้องของเขาได้ยินนะว่าเขามีเขามี vibrato ที่แบบมันทำให้สะกดคนดูได้ ด้วยสัดส่วนของ vibrato มันค่อนข้างลงกับ groove นะครูไก่ รู้สึกอย่างนั้น อือฮึคือคือคือแน่นอนเรื่อง groove เรื่องอะไรเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาแต่ครูโรจน์โอเคแล้วประมาณขนาดนี้ก่อนนะฮะ เธอไม่ชอบอะไรตรงไหนในเพลงของเธอ
อ๋อก็ยังไม่มั่นใจนิดๆหน่อยๆกับอู้อู้อู้เลยครับ
ไม่อูอย่างนั้นแหละไป
ครับ
อูอย่างที่เธออูนั่นแหละอย่าไปอย่าไปเอาอูมาเป็นปัญหาว่ามันไม่ไม่มั่นใจนั่นแหละ
ครับ
นะฮะ ก็ขออีกทีหนึ่ง
ครับ
นะให้เป็นแบบนี้นะ
ครับ
จบให้ขาดนะ
ครับ
อย่าสนใจถ้าครูโรจน์จะเดินไปเดินมาจะอะไรไงอย่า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 เราบอกว่านั้นครูโรจน์จะเดินเดี๋ยวลองดูที่ว่าเธอจะสติเธอนิ่งหรือเปล่า
ครับ
ถ้าครูโรจน์จะเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยเธอต้องดูเหมือนในมือครูโรจน์อยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะนู่นเธอสนใจคนดูแถวๆนู้นอย่าสนใจครูโรจน์นะอย่าสนใจครูโรจน์นะรู้สติเธอจะอยู่หรือเปล่า ครูไก่มาครับ อย่าสนใจคำพูดครูโรจน์ ดีมาก
มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคือเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่น
อยากอยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจคือไว้วัน
ใจของฉันบอกอยากอยู่กับเธอต่อแต่
ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้
อยากได้ยินคำว่ารักจากคำบอกลาไม่พ้นบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้เธอหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้
อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
คืนนี้ฉันได้อยู่กับเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่ กับเธอ
เอออย่างนี้สิวะ ดีเลยอ่ะ ดีนะ อย่างนี้เลย ให้จำไว้นะ เมื่อกี้ที่เธอนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะโอ้โห มันใช่เลย
ครับ
มันอ้อล้อดูมันแบบมันดูแบบมันดูแบบยั่วยวนมันดูแล้วแบบมันเหมือนฟังดูแล้วมันแบบว่า เออ ถ้าเกิดว่า อยู่ คิดแต่คนกลัวตายในหัวใจมันมันแบบ มันนั่นว่ะมันเห็นเห็นท่ามันอ้อล้อดิมันแบบนั่นเองอย่างนี้จำไว้
ครับ
เป่ากระหม่อม
จูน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 ปังไปเลยครับ ต่อไป หมายนี้ครับ